ได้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  โอ้ยเฮ้ยโอ้ยไปดังกันเลยไปดัง เออสวัสดีครับผม มาพบช่อง STARDUs นะครับผมวันนี้เราจะมาได้อยู่กับเกม Pokemon Unite นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาเล่นตัวนอก meta อย่างลิซาดอนนะครับผม ไต่แรงขึ้น Master นะครับ จริงๆอันนี้ผม ขึ้นไป แรง Ultra นะตกลงมา อันนี้ผมมาไต่มาไต่แรงกับเพื่อนผมนะ ตะวันสองศูนย์ศูนย์เก้าเป็นไงชื่อก็รู้แล้วไอ้เหี้ย อัดคลิปอัดคลิป อัดคลิปอัดคลิปไอ้สัส โอ้ย โอ้ยไม่ work ไม่ work ที่ตกครั้งนี้กูไม่ work เลย เออ จะรอดไหมเนี่ย เอาตัวนอก meta มาตาย คอนเทนต์นั่นเนี่ยทำคอนเทนต์นั่นเนี่ยเพื่อน กูไม่มี บอล กูไม่มีบอล ไม่เอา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  no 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 ไปดังกันเลย กูเนี่ยไอ้สัส โอ้แม่งมาบานเลย โอ้โหเฮียโดน เต่าจะเกิดแล้ว เละไอ้เฮียไม่ได้แล้วปล่อยเลยข้างล่างอ่ะ โอ้โหยังแม่งแม่งแฟบทีหายหมดเลยเฮีย โอ้ ข้างบนได้โลตอมอยู่มันกดได้ข้างบนแตกแล้ว ไอ้เหี้ยข้างล่างนี่หว่าไอ้สัตว์ของเรา กูมาหลอยล่าง ล่างเหลือยี่สิบเอ็ดอ่ะ ถอยเลยอย่าบวก โอ้โหเฮีย รอดปะ ถอยเถอะไอ้เหี้ย รอเต่าเดี๋ยวกูไปเอาเต่าต่อ ต้องรอนกอย่างเดียว เฮียคาแม็กเพิ่งกลายร่างอ่ะเออคิดดูดิ เพิ่งเวลเก้าเองอ่ะคาแม็ก บ้านโดนหลอย ล็อกเกอร์ไปดิ ได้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  โอ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ยไปดังกันเลยไปดังกันเลยกูโดนลุมอยู่สามกูสามตัวไปดังกันให้หมดไปดังกันให้หมดเข้ากลาง ดังป้อมนี้ป้อมเออกลางเยอะๆยัดกลางเยอะๆเพื่อน ดีมันมารุมกูสามตัวเฮียมึงกระจายออกกันหมดไอ้เฮีย อย่าตายกันนะถอยเลย กูเกิดแล้วมาเพื่อน โอ้ยจะชนะไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ข้างล่างเหลือเท่าไหร่วะเฮ้ยมันมันดังกลางเอา เฮ้ยไปดังไปดังล่างไปดังล่างได้ ไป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  มึงมากูมึงมากูอื่นมากูมากู ดังกูมียี่สิบเจ็ดนะกูมียี่สิบเจ็ดนะ คาบิกอนมา กูบินคาบิกอนให้กูบินคาบิกอนให้ เอาเอาเอากูไล่อยู่กูไล่อยู่ดังเลย โอ้ดังไม่ได้ว่ะเฮีย กบมันไม่ยอมมาเฮีย ยืนเฉยต้องนานแล้วเนี่ย เออชนะไอ้เหี้ย เอาละครับผม หลังจาก ลองเล่นในตัวนอก meta ยศสูงสูงดูนะผมว่ามัน ตัวนี้มัน ไม่เหมาะกับการเอามาลงแรงมากเลยนะ <laughs> เพราะมันไม่มีซีซีหรืออะไรแบบ จัดจัดช่วย teamfight ได้หรืออะไรยิ่ง ulti นี่คือแบบ ช่วยอะไรทีมได้ไม่มากเลยนะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เอาละครับผม